ชายวัยดึกจอดรถเพื่อรับโทรศัพท์ ถูกรถจักรยานยนต์ชนท้าย เกษตรกรชาวสวนยางพาราลงทะเบียนรอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาล รายงานพิเศษ นับถอยหลังเลือกตั้งท้องถิ่นตราดตอนที่ 1 19 อบต.ตราดหมดวาระ 5 กันยายน 2556 ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ลุงวัย 69 ปีจอดรถคุยโทรศัพท์ ถูกกระบะเสยท้ายรถพังยับ โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ถนนสายตราดแหลมศอก บริเวณใกล้เคียงกับสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเสม็ด ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน ซึ่งไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่สามารถตกลงกันได้ ในที่เกิดเหตุพบกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน 3631 ตราด สภาพรถด้านหน้าตกลงไปในร่องน้ำ ซึ่งขับขี่โดยนายปฏิเวชเนตรจักร อายุ 31 ปี อยู่บ้านเลขที่ 44 หมู่ 7 ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ขณะที่รถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนชช้างขอฐาน 2640 กรุงเทพมหานคร สภาพรถด้านท้ายถูกชนจนยับทราบชื่อคนขับคือนายวิรัตแจ่มจำรัดอายุ 69 ปี อยู่บ้านเลขที่ 7/4 หมู่ 2 ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายวิรัตบอกว่าระหว่างขับรถกลับบ้านนั้นมีสายโทรศัพท์เข้า ตนเองจึงได้จอดรถข้างทางก่อนจะรับโทรศัพท์ และคุยกันได้ไม่นาน รถยนต์กระบะก็ชนท้ายอย่างแรง และรถยนต์กระบะก็ได้เสียหลักพุ่งตกลงไปในร่องน้ำ ขณะที่ตนเองและนายปฏิเวชไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
เนี่ยถึงว่าลุงก็คุยโทรศัพท์
อะฮะ
ไม่ขับไง
อ๋อฮะ
มันอันตรายเห็นไหม
อะฮะ
ลุงก็เลยคุยโทรศัพท์เนี่ยเผื่อเขาโทรมาเนี่ย
อ๋อ จอดคุยนานไหมลุง
ไม่นานเพิ่งคุย
เหรอ
คุยได้สองสามคำเนี่ยถามดูคุยสองคำเอง
แล้วเขาก็มาชนเลย
เออ
เกษตรกรชาวสวนยางพาราลงทะเบียนรอการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำหลังรัฐบาลมีมติแก้ไข ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดตราด นายสมนึก เกษตรอำเภอเมืองตราด และเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเอกสารในการรับการจดทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางพารา ที่รับการแจ้งให้เดินทางไปขึ้นทะเบียน หลังจากที่รัฐบาลจะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ โดยเฉพาะการช่วยเหลือค่าปัจจัยการผลิต เช่นปุ๋ยในอัตรา 1,260 บาทต่อไร่ โดยรายละไม่เกิน 10 ไร่ แต่ต่อมารัฐบาลมีมติจะช่วยในอัตรา 1,260 ไร่ ให้กับเกษตรกรที่มีสวนยางพาราจำนวน 25 ไร่ด้วย ปรากฏว่าที่ว่าการอำเภอเมืองตราดยังคงมีเกษตรกรเดินทางมาไม่มากนัก แต่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราดได้มีการประสานงานไปยังเกษตรกรให้สามารถมาขึ้นได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบล นายสมนึกอนันต์เกษตรจังหวัดตราดกล่าวว่าทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดได้มีการดำเนินการขึ้นทะเบียนแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกจะเป็นการปรับปรุงฐานข้อมูลของเกษตรกรทุกชนิดให้อัปเดตทันสมัยที่สุด ขณะที่ส่วนที่2จะเป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราตามโครงการแก้ไขยางพาราทั้งระบบปี 2557 ซึ่งคาดว่าจะมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนจำนวนมากพร้อมกันนี้จะได้มีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทุกรายมาขึ้นทะเบียน รวมไปถึงการช่วยเหลือของภาครัฐที่จะเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่และถูกต้อง
ทุกรายนะฮะที่ ปลูกยางก็ดีทำพืชผลทางการเกษตรอะไรก็ดีเนี่ยต้องมาปรับปรุงฐานข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เป็นปัจจุบันหมายถึงว่าอดีตเนี่ยเขาเคยทำนาอยู่10ไร่ปัจจุบันนี้ก็ทำ20ให้ก็ต้องมาปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันถ้าว่าปฏิบัติจริงขณะนี้ก็ทำกี่ไร่ตอนนี้เราบริการทุกพืชนะฮะ แล้วก็วันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ตำบลห้วยแล้งกำลังดำเนินการที่อบต.นะฮะ แล้วก็ส่วน การดำเนินการที่จะช่วยเหลือโครงการ ยางพาราที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย เรากำลังรอสั่งการเราเอกสารกำลังดำเนินการอยู่ คาดว่าจะเร็วๆนี้คาดว่าจะเร็วๆนี้ที่จะดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป ณเบื้องต้น จากที่ทราบครม.พิจารณาออกมาแล้วว่าเบื้องต้นเนี่ยขณะนี้นะฮะให้เกษตรกรเนี่ยที่ปลูกยางพารานะครับตั้งแต่1ไร่ถึง10ไร่นะครับไร่ละ 1,260 บาท นะฮะ คือ1ถึง10ไร่เกิน10เขาให้แค่10นะครับแล้วก็ตามพื้นที่จริงถ้ามี5ไร่เขาก็ให้5ไร่นะครับแล้วก็ยางต้องมีอายุไม่เกิน25ปี นะครับที่จะมาขึ้นทะเบียนกับเราได้ แล้วก็ยางเฉพาะยางที่เปิดกรีดเท่านั้นเนี่ยนะครับณเบื้องต้นขณะนี้ข้อสั่งการมี นะครับ
ด้านนางปรีดาวรรณรัตน์เกษตรผู้ปลูกยางในตำบลเนินทรายกล่าวว่าตนเองได้รับผลกระทบจากปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำจึงตัดสินใจเข้ามาขึ้นทะเบียนเกษตรกรในครั้งนี้เพื่อต้องการรักษาสิทธิ์ของตนเอง ซึ่งมองว่าการมาขึ้นทะเบียนเกษตรในวันนี้ไม่ได้กังวลว่าจะต้องเสียภาษีเพิ่มมากขึ้นแต่ต้องการให้ภาครัฐนั้นได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อนำไปแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
คือตอนเนี้ยคือในส่วนของ การทำอาชีพสวนยางเนี่ยที่ผ่านมาก็คือมีผลกระทบในเรื่องของ ราคานะคะราคาที่ตกต่ำ ก็พอดีกับ พอดีตรงกับที่ทาง คณะรัฐบาลได้ประกาศที่จะช่วยเหลือในเรื่องของชดเชยในเรื่องของการทำสวนยาง ก็เลยมาขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็เพื่อเป็นการที่ว่าจะได้ เป็นมูลค่าเพิ่มกับการสร้างอาชีพการทำสวนยางได้ต่อไปคือตรงนี้ในส่วนของตัวเองเนี่ยไม่ได้เคยคิดแล้วก็ไม่เคยมองตรงในเรื่องของการที่จะเสียภาษีตรงนี้มานานเพราะเข้าใจของระบบการทำงานตรงนี้เพียงแต่ว่าเราเข้าใจว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าเป็นข้อมูลที่ว่าจะให้ในส่วนของผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยเขา แก้ไขปัญหาในส่วนของสวนยางเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนเพิ่มมากขึ้น
ขณะเดียวกันที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ให้เกษตรกรในตำบลได้เดินทางมาลงทะเบียนในระหว่างวันที่ 4-5 กันยายนนี้และในวันที่ 10 ถึง 12 กันยายนนี้ทั้งนี้จะเป็นโครงการการแก้ไขปัญหาราคายางพาราทั้งระบบในปี 2557 ที่เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเท่านั้นซึ่งหากเกษตรกรไม่มาลงทะเบียนก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ นายคันชิตหงไกลอายุ 41 ปี เกษตรกรตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดที่เดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแร้งบอกว่าวันนี้มาเพื่อรับข้อมูลการขึ้นทะเบียนว่ามีขั้นตอนอย่างไรแต่ยังไม่ตัดสินใจ เนื่องจากตอนนี้เห็นว่าทางกนย.รับมติราคายางที่ 92 บาทต่อกิโลกรัมแล้วซึ่งก็อยากรอความชัดเจนอีกครั้งเนื่องจากวันนี้จะตัดสินใจขึ้นทะเบียนเกษตรก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเมื่อได้ขึ้นแล้วอาจได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากรัฐบาลหากเกิดความเสียหายจากภัยธรรมชาติ
คือมันยังไงอ่ะคือมันเป็นสิทธิ์ที่ว่าถ้าเขาให้ขึ้นก็ขึ้นมันเป็นสิทธิ์แต่ว่าทีนี้ว่าถามว่าพอใจไหมไม่พอใจหรอกแต่นี้นี่ก็ขึ้นไว้ก่อน คือก็มีสิทธิ์สมมุติว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยถ้าเกิดของเราเสียหายจากพายุจากอะไร อะไรเงี้ยเราก็จะมีสิทธิ์ได้ตรงนั้นใช่ไหม
และที่บ้านไทวังตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายกนกใจรักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้เข้าใจในเรื่องของการขึ้นทะเบียนก่อนจะให้เกษตรกรชาวสวนยางพารานั้นได้ทำการขึ้นทะเบียน
เดี๋ยวผมรับเองครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อ้าวแล้วแม่ทำอะไรอยู่
แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ใครโทรมาลูก
พ่อโทรมาครับ
แม่ทำกับข้าวป่ะ
แม่ทำกับข้าวหรือเปล่าครับ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยนะ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยครับ
พ่อจะกลับหรือยัง
พ่อจะกลับหรือยังครับ
เฮ้ยไม่ต้องรอนะ เดี๋ยวพ่อไปกินเหล้ากับเพื่อน
พ่อเลิกงานดึกครับ
พวกเขารักคุณมากนะครับ คุณรักพวกเขาบ้างหรือเปล่า
สนับสนุนโดย นายจิรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ รายงานพิเศษ นับถอยหลังเลือกตั้งท้องถิ่นตราด ตอนที่ 1 19 องค์การบริหารส่วนตำบลตราดหมดวาระ 5 กันยายนนี้ หลังการบริหารงานมาครบ 4 ปีสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลในจังหวัดตราดทั้งหมด 19 แห่ง ในวันนี้หรือวันที่ 5 กันยายนได้หมดวาระลงแล้วทำให้ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดได้มีการเตรียมการในการเลือกตั้งไว้พร้อมแล้ว สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลที่หมดวาระลงประกอบไปด้วยอำเภอเมือง 7 แห่ง ได้แก่ ตำบลหนองสโหน ตำบลหนองคันทรง ตำบลห้วงน้ำขาว ตำบลอ่าวใหญ่ ตำบลเนินทราย ตำบลห้วยแล้ง และตำบลท่ากุ่ม อำเภอเขาสมิง 5 แห่ง คือ ตำบลท่าโสม ตำบลวังตะเคียน ตำบลทุ่งนนทรี ตำบลเทพนิมิตร และตำบลสตอ ขณะที่อำเภอบ่อไร่นั้นมี 3 แห่ง คือตำบลช้างทูน ตำบลนนทรี และตำบลด่านชุมพล อำเภอแหลมงอบมี 2 แห่ง คือ ตำบลคลองใหญ่ และตำบลบางปิด ขณะที่อำเภอคลองใหญ่นั้นมี 1 แห่ง คือตำบลไม้รูด และอำเภอคลองใหญ่อีก 1 แห่ง คือตำบลเกาะช้างใต้ ทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดจะได้มีการประกาศรับสมัครนายกและสมาชิกอบต.ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กันยายนนี้ ก่อนจะมีการจัดการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคมนี้ ติดตามตอนที่ 2 ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในแต่ละตำบลจะเป็นอย่างไร จักริดแววคล้ายหงส์รายงาน
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะ นำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
โรงแรมเคซีแกรนด์เกาะช้าง ร้านอุดมเอก มอบเงินสนับสนุนตราด FC ที่อุทยานการเรียนรู้จังหวัดตราด นายคมสันพุทธโอวาท ประธานสโมสร นายหานรงค์ชุนหคุณากร โค้ชและสตาฟโค้ช รวมถึงนักเตะตราด FC พร้อมด้วยนายวิเชียรทรัพย์เจริญ ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC ได้เดินทางรับมอบเงินสนับสนุนจากผู้สนับสนุน 2 รายการคือ โรงแรม KC Grand Resort เกาะช้าง และร้านอุดมเอกเกาะช้าง ซึ่งมีนางสาวสุพนิษฐ์วีรกุล เจ้าของและตัวแทนของโรงแรม เดินทางมามอบให้จำนวนรายละ 100,000 บาท นายวิเชียรกล่าวว่าต้องขอขอบคุณร้านอุดมเอก และโรงแรม KC Grand Resort ที่สนับสนุน ซึ่งที่ผ่านมานั้นผู้ประกอบการธุรกิจบนเกาะช้าง ได้สนับสนุนกีฬามากขึ้น จากการประสานงานของนายสัญญาเกิดมณี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะช้าง ทั้งนี้สโมสรตราด FC นั้นเป็นทีมฟุตบอลอาชีพเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดขึ้นจากดิวิชั่น 2 ทำให้ตราด FC ยังไม่ค่อยมีเงินมากเหมือนทีมอื่นๆ ซึ่งที่ผ่านมาทางบริษัทในเครือ CP ได้นำเงินมาช่วยเหลือทั้งในดิวิชั่น 2 จำนวน 10 ล้านบาท ดิวิชั่น 1 อีก 5 ล้านบาท และตราด FC ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้แก่ตราด ซึ่งตราด FC เล่นแค่ปีเดียวก็ขึ้นสู่ดิวิชั่นที่ 1 ขณะที่อันดับของตราด FC ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ทั้งนี้เราเหลืออีก 2 เดือนเท่านั้นที่จะจบฤดูกาล ซึ่งต้องใช้เงินกว่า 7 ล้านบาท ทั้งเงินเดือนและค่าเบี้ยเลี้ยง นายวิเชียรยังกล่าวอีกว่าที่ผ่านมาได้มีการมอบเงินอีก 2 ล้านบาท เพื่อให้นักเตะนั้นได้ผ่อนคลายความเครียด จึงเดินทางไปที่เกาะเหลายา เพื่อกินอาหารทะเลที่ชายทะเล เล่นน้ำตามที่ต้องการ ซึ่งในวันอาทิตย์นี้จะดูผลงานที่เล่นว่าเล่นได้เต็มที่แค่ไหน ซึ่งชาวตราดก็เอาใจช่วย ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณชาวตราดที่ช่วยเหลือพวกเรา
ครับก็เรียนว่า ทีมตั้งมาด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ การที่พี่น้องที่ไป ดูฟุตบอลกันจำนวนมากนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าบางจังหวัดนั้นเขาทำไม่ได้จังหวัดเราทำได้ก็คือมีผู้สนับสนุนทั้งซื้อตั๋วเข้าชมทั้งอะไรต่างๆ ซึ่งหลายคนคงยังไม่เข้าใจว่าการทำทีมมานั้นถ้าหวังเฉพาะเงินบัตรผ่านประตูหรือเงินที่ขายเสื้อผ้าได้นั้นคงไม่พอแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่มีทีมเราทีมเดียว บางครั้งนักบอลมาเรียกเท่านี้นะครับเราไม่เอาคนอื่นเขาก็เอานะครับเหมือนเราจะไปซื้อรถสักคันนึงครับเราชอบรถคันนี้ เราให้ราคาเท่านี้เขาจะเอาเท่านั้นอะไรเงี้ยก็ต้องตกลงกันใช้เงินสูงฮะ ของเรานี่ก็ใช้ประมาณณดีหนึ่งตอนนี้ก็ใช้เดือนประมาณ3 ล้านเศษนะ เพราะนั้นมีแข่งฟุตบอลเดือนละ2 ครั้งเท่านั้นถ้าครั้งได้200,000เราก็ได้แค่400,000นักเตะเนี่ยตอนซ้อมเย็นๆเราต้องจ่ายเขาคนละ500ก็จะตกอยู่ประมาณ 4-5 แสนก็พอกับเงินที่เราจ่ายค่าบัตรผ่านประตู แล้วเงินเดือนล่ะจะเอาที่ไหนนะครับอีกประมาณ3 ล้าน2 ล้านเศษแล้วแต่ว่าเด็กขาดหรือเด็กอะไรเนี่ยครับก็อันนี้ก็เรียนว่าก็รับการสนับสนุนนะครับโดยสปอนเซอร์ใหญ่ของเราก็คือ CP นะครับนี่ปีที่แล้วเนี่ย CP ช่วยมา10 ล้าน ปีนี้ยังไม่ทราบตกลงมันยังไม่ได้แต่ว่าเงินก็เพิ่งจะมา สู่มือผมเนี่ย5 ล้านก็เดี๋ยวก็คงมาช่วยอีกนะครับ ก็หนักพอสมควรนะครับผมเองก็ จริงๆแล้ว ก็ ตั้งใจช่วยเต็มที่นะครับก็แต่ด้วยภาระมากมายก็พยายามที่สุดนะครับแต่แรงสนับสนุนที่มีกำลังใจก็คือพี่น้องที่เขารู้เพื่อนฝูงที่รู้นะครับโดยเฉพาะเพื่อนรักๆก็เข้ามาช่วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือแรงสนับสนุนซึ่งคิดว่าถ้าวันหน้าตราด FC จะอยู่ได้เนี่ยท่านประธานสโมสรและคณะต้องพยายามชี้แจง ให้กับ หน่วยงานให้เขาทราบว่าการที่ห้างร้านจะมาช่วยสนับสนุนนั้นท่านสามารถนำ ใบเสร็จมาต่างๆเนี่ยไปหักภาษี ในปีต่อไปได้เช่นท่านช่วยฟุตบอลปี56ท่านก็ไปเสียภาษีในปี57หักภาษีปี57ได้2 เท่าได้เหมือนกับช่วยการศึกษาเลยครับซึ่งกฎนี้เพิ่งออกมาเมื่อวันที่1 มกราคมที่ผ่านมานะครับตรงนี้จะช่วยได้มากเพราะนั้นผมก็เลยบอกท่านประธานสโมสรและคณะว่า2 ปีอย่างน้อย55 กับ 56 ที่เราเริ่มทำฟุตบอลเนี่ย ผมคิดว่าท่านรู้อะไรกันเยอะแล้ว เพียงแต่วิธีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนตราดรู้นั้นต้องอาศัยสื่อมวลชน แล้วก็เชิญชวนกันมา เราพยายามที่จะเอากองทัพมดมาช่วยนะครับถ้ารีสอร์ทแห่งละแสนเราก็คงได้เพราะตราดของเรานั้นถ้าจะเทียบกันแล้วผมว่าในดีหนึ่งเนี่ย เราใช้เงินเกือบน้อยที่สุด ผมว่าเกือบน้อยที่สุดอาจจะเป็นน้อยที่สุดก็ได้อันนี้ผมคงไม่ทราบที่อื่นเขานะฮะผมว่าเราใช้น้อย
นายคมสันกล่าวว่าต้องขอขอบคุณที่ได้มอบเงินสนับสนุนให้กับสโมสร และหากจะให้ทางสโมสรช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องใด ก็พร้อมที่จะสนับสนุนด้วย
เงินช่วยเหลือ ทีมตราด FC เงินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200,000 บาท ผมในฐานะประธานสโมสร คงจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับสโมสรให้มากที่สุดนะครับ และอย่างมีคุณค่ามากที่สุด แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทางตัวแทน ทั้งสองบริษัทเป็นอย่างสูง มี อะไรที่ให้ทางสโมสรรับใช้ก็ทางสโมสรยินดีครับ ขอบคุณครับ
ส่วนนางสุพนิษฐ์กล่าวว่า เดินทางมาลงทุนทำธุรกิจในเกาะช้าง โดยได้เปิดร้านขายรองเท้าอุดมเอก และได้รับข่าวสารเรื่องสโมสรตราด FC จึงเห็นว่าควรจะสนับสนุนผ่านทางสโมสรและมอบ็เงินให้
ก
100,000 บาทในวันนี้
ยินดีที่เยาวชนเล่นกีฬาค่ะ เพราะว่าอยากสนับสนุนให้ทุกคนถึงแม้ไม่ใช่นักกีฬาก็อยากให้ออกกำลังกายค่ะ
อือฮึคือถ้ามองแล้ว
เพื่อสุขภาพ
อือฮึคือถ้ามองแล้วตอน
ค่ะ ต้องเรียนตรงๆว่าไม่ค่อยได้ติดตาม แต่ก็นับจากนี้ไปก็จะติดตามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามีอะไรที่ช่วยได้สนับสนุนได้ก็ยินดีค่ะ
อือฮึมองธุรกิจที่เกาะ
รายงานตราด FC เปิดบ้านทำศึกศักดิ์ศรีกับระยอง FC และอยุธยา FC ต้องไม่ลืมว่าระยอง FC อยุธยา FC เป็น2ทีมภูมิภาคที่รับการจับตามองจากโค้ชผู้สื่อข่าวสายกีฬาว่าเป็นทีมชั้นนำของประเทศเมื่อเทียบกับตราด FC ที่เพิ่งทำทีมขึ้นมาได้เพียงแค่ปีเดียวทำให้ตราด FC นั้นไม่ได้รับการกล่าวถึงมากนัก แต่เมื่อเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกตราด FC ทำผลงานได้ดีและเป็นทีมแรกที่ขึ้นดิวิชั่น 1 ด้วยการเตะเพียง 8 นัด สร้างความกล่าวขวัญให้กับทุกทีม และเมื่อก้าวขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 ตราด FC ก็ยังทำผลงานได้ดี ขณะที่ทั้งสองทีมกลับมีผลงานที่ย่ำแย่และอยู่ระหว่างการดิ้นรนหนีการตกชั้น การแข่งขันกับตราด FC และทีมทั้งสองทีมเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่ทั้งสองทีมนั้นจะแพ้ตราด FC ไม่ได้ ประการแรกก็คือทั้งสองทีมเคยแพ้และชนะตราด FC มาแล้ว ซึ่งการพ่ายแพ้ตราด FC ครั้งนี้จึงยอมอีกไม่ได้ ประการที่ 2 ทั้งสองทีมต้องการแต้มกลับบ้านเพื่อหนีการตกชั้น ซึ่งการได้แต้มกับทีมที่มีความสามารถไม่แตกต่างกันมากนัก จึงมีค่ามากกว่าการหาแต้มกับทีมใหญ่ซึ่งมีโอกาสน้อยกว่า แต่ตราด FC ใช่ว่าจะยอม เพราะวิเชียร ทรัพย์เจริญประกาศกับนักเตะทุกคนว่าจะดูผลงานของนักเตะทุกคนในนัดที่พบกับระยอง FC ว่าจะเล่นบอลกันเป็นอย่างไร และนี่คือความมุ่งมั่นของตราด FC ในวันนี้
ก็อยากให้พี่น้องชาวตราดนะครับ2แมตช์สำคัญมาก ระยอง เขาได้ชนะท่าเรือเขาคึกขึ้นมาแล้วผมว่าสนุกครับ ถ้าเขาบอกว่าระยองยอมตกชั้นผมว่าไม่มันอย่างเงี้ยมันนะเพราะนั้นผมว่าวันอาทิตย์นี้ เต็มที่เขาก็เต็มที่เราเต็มที่จะได้สู้กันนะครับอย่างพี่น้องกันเมืองระยองเมืองตราดพี่น้องกัน เราขึ้นมาทีหลังเขาแต่ เรามาทีหลังเขาแต่เราขึ้นพร้อมกันนะครับณเวลานี้เราต้องสู้นะครับเพื่อชาวตราดเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ผมบอกสโมสรว่าในช่วง2เดือนนี้ในช่วง10แมตช์นี้ ผมจะลงมาช่วยอย่างเต็มที่ ทั้งๆผมมีงานเยอะนะครับแต่ผมจะช่วยเพื่อให้รู้ว่าเราลูกพ่อรอห้าไม่ใช่พูดต่อปากครับเราต้องทำนะครับและต้องทำให้ได้นะครับก็อยากจะฝากเรียนผ่านสื่อมวลชนว่าขอพี่น้องชาวตราดเป็นกำลังใจนะครับแล้วเชื่อว่าใน8แมตช์นี้นักบอลทุกคนจะสู้เพื่อทีมตราด FC เต็มที่ครับ
ขนส่งจังหวัดตราดออกหน่วยเคลื่อนที่บริการทำใบขับขี่กับประชาชนในอำเภอคลองใหญ่ ที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นายอาภากรเจริญผล เป็นประธานในการเปิดการอบรมวินัยจราจรให้กับนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม โดยมีนายธนินทร์รักกำทอง เจ้าพนักงานขนส่งจังหวัดตราด นางกัญญาบุญชากร ผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจังหวัดตราดมีประชาชนในอำเภอคลองใหญ่ประมาณ 100 คนเข้าร่วมในการอบรม โดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดนั้นได้ออกให้บริการสอบใบขับขี่เคลื่อนที่ให้กับประชาชนทั่วไป โดยหมุนเวียนไปแต่ละอำเภอ เพื่อความสะดวกกับประชาชนที่ไม่มีเวลาในการเดินทางไปทำใบขับขี่ในช่วงวันและเวลาราชการ จึงได้มีการจัดอบรมวินัยจราจรเพื่อออกใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ในครั้งนี้ นอกจากนี้แล้วเจ้าหน้าที่ของสำนักงานขนส่งก็ยังไปให้ความรู้ด้านการจราจร ขณะที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจังหวัดตราดก็ให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการทำพรบประกันภัยคุ้มครองจากรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และบริษัท SMD Motor ได้มาทำการสาธิตเรื่องการขับขี่ให้ถูกต้อง และต้องสวมหมวกนิรภัยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วย สำหรับขั้นตอนในการออกใบอนุญาตขับขี่นั้น จะมีการทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย รวมถึงการอบรมในเรื่องของกฎหมายจราจร กฎหมายว่าที่รถยนต์ กฎหมายว่าด้วยทางหลวง และกฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก รวมถึงการขับขี่อย่างปลอดภัย มารยาทในการขับรถ เสร็จแล้วจะเป็นการทดสอบข้อเขียนและทดสอบการขับรถ พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในช่วงวันที่ 8-10 กันยายนนี้ จะมีฝนตกชุก สภาพอากาศมีความชื้นสูง ชาวสวนยางพาราควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่น โรคเส้นดำหรือโรคใบยางร่วง ลูกยางเน่า โดยดูแลสวนยางให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก สำหรับผู้ที่ปลูกพืชไร่และพืชผัก ควรดูแลแปลงปลูกให้มีการระบายน้ำที่ดี เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง ซึ่งจะทำให้เกิดการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราได้
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night